ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เดี๋ยวก่อนแต่ประเด็นคือว่าสนเป็นอะไร เป็นไร
พี่ไม่อินเหรอแต่งตัวมาเต็มขนาดนี้เนี่ย
จริงๆแล้วนะคะจะเห็นพวกเราแต่งตัวกันแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเราต้อนรับเทศกาลฮาโลว
ฮาโลวี
วันนี้วันที่
ีน
ยี่สิบหก แล้วไงครับนับไปอีก
ครับ
ใช่
ไม่กี่วันเนี่ยก็จะเป็นวันฮาโลวีนแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะ ในช่วงของ iDeaiDo นะคะบิมก็จะเอาของที่อัปเดต in trend ต้อนรับฮาโลวีนมาอัปเดตให้ทุกคนได้ไปซื้อหากันแน่นอนนะคะ
Yeah yeah
ชิ้นแรกนี้นะคะ เข้ากับเทศกาลสุดๆกันไปเลยละกัน
ครับ
ค่ะ
กับการตกแต่งบ้าน
อืม
ด้วยตุ๊กตาภูตผีปีศาจต่างๆ มากมาย แต่เราเพิ่มความไฮเทค
ตัว
เพิ่มความ in trend เข้าไปในตุ๊กตา
ครับ
ค่ะ
แขวนธรรมดาดูไม่น่ากลัว
อืม
แต่ถ้าแขวนแล้วเปิดปุ่ม
อืม
power เสียงกระหึ่มตาเป็นสีแดงกระพือปีกปอบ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 ดู
จริงเหรอทำได้เหรอ
ได้เหรอ
ดูช็อกขึ้นมาอีก step หนึ่ง
อ่ะ
แค่แขวนแค่นี้ตกใจ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่ะ
แขวนสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เลยห้าสิบแหละ
ครับ
สิบห้าสิบเหรอห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กลัว
โอ้ผมแปดสิบเพิ่ม
แต่แต่ถ้าเกิดแบบว่าเปิด power on
จริงเหรอจะแขวนแบบนี้ไว้ในบ้านจริงเหรอกลัว
แม่ผมเป็นความดันผมแขวนไม่ได้หรอก
แล้วดูหน้านางดิหน้านางกลัวตัวเอง
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
เออ ใช่
ริวจะไม่ยุ่ง
ไม่ดูดิ มันก็มีความสนุกขึ้นมาอีก step หนึ่ง
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไง และถ้าเกิดพวกเราแต่งตัวเป็นแบบว่าแดคูล่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างๆทำหน้าขรึมๆด้วย
อืม ครับ
อืม
ยิ่งสนุกนะ
ไม่นึกภาพแบบ
อืม
เออ
ว่าอยู่ในปาร์ตี้ทุกคนแต่งตัวมาแล้วก็เปิดเพลงแล้วมีเสียงของคุณพี่คนนี้
ครับ โอ้
เออ
คลอคลอไปเรื่อยๆเนี่ยบรรยากาศได้เลยนะคะสำหรับปาร์ตี้ฮาโลวีน
โห ครับ
ดูสิตกแต่งธรรมดามันก็ดูไม่ตื่นเต้น
ใช่ครับ
จริง
ถ้ามีแสงสีเสียงมาด้วยมันก็ยิ่งสะพรึงกลัวขึ้น
อืม
เออได้อารมณ์
ครับผม
นี่ อันนี้คือชิ้นแรกค่ะ ส่วนชิ้นที่สองนี้นะคะ อาจจะดูเป็นแบบว่าฮาโลวีนฮิปฮอปนิดนึง
ยังไงยังไง
ครับ
เพราะว่าเป็นหูฟังค่ะ จากตระกูลของ
นี่
Skullcandy เหมือนเดิมนะคะ
โอ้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 
อันนี้เนี่ยเพิ่มดีไซน์ฉูดฉาดดูสีที่ตัดกับฮาโลวีนสไตล์
เออสีสวยสีสวย
black black แบบเราดูดีไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าความเจ๋งของรุ่นนี้นะคะ คือการเพิ่ม material
อืม
ให้ดูแบบพรีเมียมขึ้น สังเกตว่านี่ดูเก๋ๆมีสไตล์นะคะ
อืมอืมอืม
ครับ
ความนุ่มของหูฟังเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
ของตามตระกูลของ Skullcandy แต่ความน่ารักของมันคือว่าพับเก็บ มีสไตล์
อืม
อ๋อ
ไม่เหมือนเดิม
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยระบบเบส surround ก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
อืม
เลยนะคะ จากที่เรารู้กันว่าส่วนใหญ่เวลาฟัง headphone ที่อารมณ์แบบนี้จะแตกต่างจากหูเล็กๆ
ค่ะ
ครับ
เพราะอันนี้จะเน้นแบบ bass sound ตึ๊บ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 
ตุ้มตุ้ม ค่ะ
โอ้โห ที่โดนไปไหนคะ
ผมกำลังทำเสียงเบสใช่ครับ
เอาสาธิตอยู่
beatbox beatbox นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกแบบดีไซน์นี้ก็จะเก๋ๆ
ครับ
แล้วก็สีดำแดงดูฉูดฉาดตามสไตล์ฮาโลวีน
อืม
ค่
ครับ
โลโก้ Skullcandy
ะ
โอ้ยน่ารัก
เก๋ๆแบบนี้ เท่ๆค่ะ
ส่วน display ที่มาจัดในรายการของเราวันนี้นะคะ ก็เข้ากับช่วงเทศกาลฮาโลวีนที่ใกล้จะมาถึงค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านข้างพี่บีม
ครับ
นี่จะเป็นตุ๊กเป็นฟักทองเออ
นี่ไง ใช่นี่เป็นสัญลักษณ์ของวันฮาโลวีนเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่แล้ว
ต้องซื้อมาแกะสลักเลยทีเดียว
แล้วถ้าสังเกตดีๆนะคะ
อืม
วันนี้นะคะออฟฟิศเราไม่ได้ร้างนะ
เออ
รายการเราไม่ได้ร้าง
ฝุ่นเยอะ
คือจริง
เออ
ๆ แล้วเนี่ยเป็นแบบ
ตกแต่งหมดเลย
ทำขึ้นมาใหม่เออสามารถทำได้
ใยแมงมุมสังเคราะห์นะครับทุกคนครับ
นี่เก๋มากเลยนะมันคือสำลีนะ
อืมเหมือนจริงมาก
เห็นป่ะดูเหมือนเนาะ
มีแมงมุมด้วย ใครที่อยากจะมีงานปาร์ตี้ฮาโลวีนเก๋ๆนะคะ สามารถที่จะไปดูของตกแต่งได้เลยแบบเต็มๆค่ะ ที่งาน
ค่ะ
B-Train Haunted View ที่ B-Train เดอะมอลล์งามวงวานเดอะมอลล์บางกะปิ
อ๋อฮะ
Emporium Paragon Department Store ค่ะ ถ้าคุณเข้าไปในงานนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะเห็นที่มันดูเด่นเป็นสง่าเลยก็คือลูกโป่ง
ครับ
ว้าว
ลูกโป่งนี้มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าบนลูกโป่งจะมี คิว อาร์ code คุณ
อ่าฮะ
อืม
สามารถที่จะเอาโทรศัพท์ของคุณเนี่ย
ไปถ่าย
ครับ
ไปสแกน
อ่า
อืม
มันก็จะขึ้นมาดึง
ฮะ
คุณสามารถที่จะเข้าไปดูการ์ตูนฮาโลวีนได้เยอะแยะมากมายเลย
ครับ
โอเคอ่ะ
เลิศไหมไม่เพียงแค่นั้นค่ะ ที่นี่นะคะยังมีเครื่องประดับต่างๆนานา
เป็นชุดแฟนซีต่างๆ
มีหมด
ให้ มีหมดเลยให้คุณได้มีไอเดียที่บรรเจิดที่จะแต่งตัวไปในงานวันฮาโลวีน และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ในงานนี้ก็ยังมีกิจกรรมพิเศษไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าสไตล์ที่จะไปร่วมงานฮาโลวีน หรือว่าจะเป็นเครื่องประดับต่างๆ
ครับ
นานาที่จะสามารถประดิษฐ์ได้ไอเดียเก๋ๆจะบรรเจิดมากๆค่ะ ถ้าคุณไปที่งานนี้ค่ะ
และนี่ครับที่ผมสนใจนะครับกับ บี เท็น Halloween Tattoo Limited Edition ครับ
ชอบมาก
มีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ Tattoo เท่ๆแบบนี้นะครับ สามารถเข้าไปร่วมงานได้เลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณของที่นำมาอัปเดตแล้วก็ display ทั้งหมดจาก บี เท็น ครับ ส่วนตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปค้นหาคนที่หน้าตาดีแล้วก็มากความสามารถกับช่วงนี้ครับ
ค่ะ
So Cool School Now ครับ
So Cool School Now นี้เรายังคงไม่ไปไหนยังอยู่ที่โรงเรียนสาราวิทยาครับ มีน้องๆแอบกระซิบทีมงานมาว่า มีสาวสวยน่ารักและเก่งอีกคนหนึ่ง จะเป็นใครนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สุภาวดีกิติโสภากุล ชื่อเล่นชื่อเดีย อยู่โรงเรียนสารวิทยาชั้นม สี่ ค่ะ มีความสามารถพิเศษด้านรำไทยค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแสดงการฟ้อนเล็บค่ะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
สวยน่ารักอ่อนช้อยมีความสามารถขนาดนี้ก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool School Nail ให้ไปเลยครับ เริ่มกันแล้วสำหรับน้องๆมปลายติวฟรีกับโครงการเตรียมสมองพร้อมสอบ Peptein Genius Generation สู่คณะที่ใช่ สาขาที่ชอบเจาะลึกข้อสอบ สิบสอง คณะในดวงใจ แนะนำเทคนิคการทำข้อสอบทั้งระบบสอบตรง และสอบวิชาเฉพาะที่จะช่วยทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ช่วยจำระบบความจำ เติมความรู้ที่ขาดได้อย่างเต็มที่ ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องซื้อสินค้า ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เปปทีนจีเนียส ดอท คอม
ช่วงหน้าเหมือนเช่นเคยครับพี่บีมพี่อุ้มครับเกริ่นกันก่อนดีกว่านะครับว่าเรื่องราว
ครับ
iSearch ของพี่บีมพี่อุ้มเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ของบิมนะคะไป search เรื่องราวแอปพลิเคชันสุดเจ๋งค่ะ ที่สามารถตามหาเด็กที่หายไปได้
เฮ
โอ้
ย ส่วนเรื่องราวที่อุ้มไป search มาให้ได้ดูนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กเช่นเดียวกัน
ครับ
แต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเล่นของเด็กๆเนี่ยสามารถเอามาพัฒนาเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ว้า
ว้า ว
ว จะเป็นยังไงติดตามชมได้ iSearch ช่วงหน้าค่ะ